ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ผมพุทธิธรสาริการนะครับ ก็คณะกรรมการดำเนินการนะครับ แล้วก็คณะอนุกรรมการศึกษาประชาสัมพันธ์ ซึ่งในคณะอนุศึกษาก็รับผิดชอบในการจัดสัมมนาครั้งนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นการสัมมนาในครั้งที่สามนะครับ ซึ่งเราจัดครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองไปแล้วที่เชียงใหม่แล้วก็ขอนแก่นนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สามนะครับ ขอเรียนเชิญผอ.วิชิตครับเป็นตัวแทน กล่าวต้อนรับ ผู้แทนสมาชิกเรานิดนึงนะครับ เชิญครับ
ของสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ได้มาร่วมกันนะครับ ประชุม
ภาค
ครั้งที่สามนะครับ ครั้งที่สามภาคใต้ที่เดียวครับที่
ภาคใต้ครับ เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดเนาะ ก็ ผมในนามของภาคใต้ตอนล่างนะครับเจ็ดกับแปดยินดีต้อนรับคณะกรรมการนะครับ ที่ได้จะมานำเสนอความรู้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์นะครับ พวกเรานะครับตั้งใจฟังนะครับแล้วก็เลย เอาความรู้นะครับที่ได้นำ ได้อบรมวันนี้นะครับ ไปถ่ายทอดให้กับ ทีมงานนะครับ สมาชิกของเราในเขตนะครับ ให้การประชุมการอบรมนะครับดำเนินต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณผอ.วิชิตมากๆนะครับ ลำดับต่อไปขอแนะนำท่านคณะกรรมการที่มาร่วมอบรมกับเราในวันนี้นะครับท่านแรกนะครับท่านประธานนะครับท่านโอภาสจันทสุขครับ ท่านถัดไปนะครับท่านรองไพโรจน์สุวรรณจินดาครับ ถัดไปนะครับท่านรองอีกท่านหนึ่งครับพี่ตุลนะครับพันทิพย์นะครับ ของพี่เกศก็เป็นรอง คณะกรรมการอีกท่านหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ คุณอาคณานะครับคุณแจงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแทนภาคเหนือ <laughs> ของกรรมการของในส่วนของสอ ศรีสำโรงนะครับสุโขทัยในส่วนของศรีสำโรงนะครับ ถัดไปนะครับผอ.นวลจันทร์นะครับ
ขอบคุณนะคะที่ที่ไว้วางใจให้ให้การสนับสนุนที่ให้โอกาสเข้ามาทำงาน ด้วยด้วยความตั้งใจที่จะดูแลสมาชิก ดูแลสหกรณ์พวกเรา สหกรณ์กรรมการทั้งหมดเนี้ยเป็นไม่ใช่เจ้าของเงินนะคะเจ้าของเงินที่แท้จริงคือพวกเราทุกคนที่เป็นสมาชิกนะคะแล้วก็ ในภารกิจของสหกรณ์ที่จะดูแลก็จะมีหลายหลายคณะกรรมการ พอดีปีนี้ได้อยู่ในหนึ่งของคณะกรรมการเงินกู้แล้วก็ศึกษาประชาสัมพันธ์ ซึ่งความตั้งใจก็คือ เราจะดูแลสมาชิกในประโยชน์ที่เอื้อโดยเฉพาะทางท่านผู้นำนะคะท่านประธานเราเองก็เป็นสมาชิกเราเองก็เป็นหนี้สหกรณ์หลายท่านก็คงได้ลูกได้เมียก็จากสหกรณ์ตรงนี้ของเราก็เหมือนกันก็เลยฝาก พวกเราว่าครั้งนี้นะคะจะเป็น เวทีที่เราจะได้ องค์ความรู้ด้วยแล้วก็ได้ สิ่งที่ท่านพวกเรานะคะให้ข้อเสนอแนะเพื่อเราจะเก็บไปประมวลแล้วก็ ปรับปรุงหรือพัฒนาในในในระบบนะคะ มีหลายเรื่องที่เป็นประโยชน์นะคะขอบคุณค่ะได้เจอกันใหม่
ขอเชิญผู้จัดการหน่อยครับ พูดคุยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเก๋นะคะ จิรวดีแจ่มใสค่ะ ก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่สหกรณ์นี่แหละค่ะ ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ เลยเลื่อนมาเป็นผู้จัดการค่ะ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาค่ะ ถ้าเกิดไปสหกรณ์ก็เรียนเชิญได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอภาสจันทสุขนะครับ กล่าวเปิดสัมมนาผู้แทนสมาชิกขอเชิญครับ
ครับก็เมื่อกี้ ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะ ผู้แทนสมาชิกทาง ทางปากใต้ ที่ได้มอบไว้วางใจให้คณะกรรมการชุดที่สี่สิบเก้าชุดที่ผมอยู่เนี่ยนะ ไปดำเนินการแทนพวกท่านการบริหารสหกรณ์นะครับงั้นการสัมมนาครั้งนี้ก็จะเน้นเป็นเรื่องของการบรรยาย แต่ที่ที่เป็นตัวประเด็นคืออยู่ที่การแบ่งกลุ่ม เพราะเราต้องการปัญหา จากพวกท่านนะจากที่ท่านเป็นตัวผู้แทน จากสมาชิกสมาชิกเขาว่าอะไรมาก็ ก็เอาคุยกันนะครับและในส่วนของการภาคบรรยายเนี่ยเราจะมีอยู่ เอ่อสามส่วน นะฮะ ค่อนข้างจะเป็นวิชาการเยอะ นะฮะให้พวกท่านฟังแล้วท่านไปปรับใช้ อีกส่วนหนึ่งก็ท่านรองโลกก็จะมาพูดถึงการบริหารเงิน ของสหกรณ์ เสร็จแล้วเราก็ แบ่งกลุ่ม นะฮะแบ่งกลุ่มเป็นสี่กลุ่ม อุดมการณ์เนี่ยคือเป็นความเชื่อของสมาชิกทั้งหมดนะของเราเนี่ยประมาณ หมื่นสองพัน คนมีความเชื่อนะ ว่า เป็นการช่วยเหลือตนเองและก็ช่วยเหลือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในตามหลักสหกรณ์ นะจะนำไปสู่ในการกินดีอยู่ดีและมีความเป็นธรรมและสันติสันติสุขในสังคมนี่คืออุดมการณ์ทุกสหกรณ์เหมือนกัน ก็คืออุดมการณ์ของสหกรณ์นะโอเคนะครับงั้นเชิญรองโรจน์เลยครับ
สวัสดีครับ ผมจะพูดถึงการบริหารเงินนะฮะ การบริหารเงินในที่จริงมันมีอยู่สองสามประเด็นแค่นั้นเองครับคือคือเรื่องการออมก็ถือเป็นการบริหารเงินซึ่ง ท่านประธานคงจะมาพูดให้ดูว่าเราชีวิตเราควรจะออมกันยังไงต้องมีความปลอดภัยมีความสุขเมื่อเราเกษียณอายุไป โดย แล้วก็การลงทุนการลงทุนภายในก็คือการให้สมาชิกกู้ยืมและการลงทุนภายนอกก็คือการที่เราเอาเงิน ไป ซื้อหุ้นกู้ หุ้นกู้ก็คือหุ้นที่ หน่วยงานการเงินต่างๆเนี่ยออกมา ไม่ใช่ไปลงทุนในหุ้นนะลงทุนในหุ้นเราลงไม่ได้นะ หุ้นกู้เนี่ยเขาจะบอกว่าอ้าวคุณซื้อนี่สามปีห้าปีเจ็ดปีสิบปีสิบสองปีให้ดอกเบี้ย สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็บอกว่าการลงทุนมันมีต้องมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้น เราลงทุนไปทั้งภายในภายนอกเนี่ยอยู่ใต้ภายภายใต้ความเสี่ยงที่ยอมรับได้นะมี มีมั่นคง และมีกรอบคณะกรรมการพัฒนาสหกรณ์แห่งชาติกับกระทรวงระเบียบข้อบังคับสหกรณ์ ฝาก ให้พวกเราคิดนะเต็มที่เลยนะครับ ก็เชิญ พิธีกรนะเราจะแบ่งกลุ่มกันยังไงเชิญเลยผมก็มีแค่นี้นะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เรื่องเงินออมนะครับ อย่างที่ท่านว่านะครับเงินออมต้อง มีออมจากเงินเดือนใช่ไหมครับออมจากเงินเกษียณ ออมจาก ถูกหวย ออมจากทรัพย์มรดกขายที่แล้วก็ไปฝากอันแต่โอเคถ้าได้อย่างนั้นนะครับเราวางแผนเราได้ผมเคยนำเสนอที่ประชุมใหญ่นะครับวันนั้นน่ะเรื่อง เพิ่มค่าเดินทางในการประชุมใช่ไหมครับจากสองบาทห้าสิบต่อหนึ่งกิโล ขอเป็นสามบาท ค่ายานพาหนะนะครับแต่ข้อที่สองนะครับหัวข้อนี้ข้อที่สองคือเพิ่มค่าตอบแทนผู้ของสมาชิกจากสองร้อยบาทเป็นห้าร้อยครับอันนี้ผมเสนอ ผมขอเสนอต่อว่าถ้าเรื่องนี้เป็นไปได้นะครับขอเป็นว่าจากสองร้อยเป็นห้าร้อยนะครับเพราะว่าเงินส่วนนี้นะผมบอกนะพวกเราทุกคนนะ มันไม่มีผลกับพวกเราเท่าไหร่หรอกแต่มันมีผลกับพวกที่ว่าฝากฝากเงินที่สหกรณ์เยอะ คนสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านร้อยกว่าล้านน่าจะมี ข้อที่สามบริหารการเงินนะครับโอเคเราไม่มีเรื่องปัญหาว่าขาดทุนเรามีแต่กำไรทุกปีทุกปีเกิดมรรคผลต่อเนื่องนะครับแต่ในเรื่องนี้เราไม่มี การเงินเราเรา เราดีมากนะครับผมผมชมว่าถ้าประเมินก็ดีมากนะครับด้านสินเชื่อนะครับผมเมื่อกี้เรามา เอ่อ เป็นห่วงเป็นสงสารนะครับพวกพนักงานราชการนะครับ ในนั้นน่ะมันจะมีทั้ง ทั้ง เขา โดนกรณีที่ว่าออกไป แล้วก็ไม่ชดใช้หนี้สิน ตามเหตุผล ผมเสนอไปว่าตามผมคิดนะครับผมว่ากรณีที่ว่าเขาใช้หนี้ไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สมมตินะครับของเงินเงินกู้ แล้วพอถึงสี่สิบหรือสามสิบหรือยี่สิบผมสมมตินะครับ ตรงนั้นน่ะคนค้ำมัน จะเป็นเอกราชเมื่อไหร่ได้บ้าง ตรงนี้ หนึ่งบาทเราก็ยังเป็นหนี้ร่วมกันนะครับกลุ่มเราเสนอว่าน่าจะลด ดอกเบี้ยให้กับ กับคนที่ว่าไปค้ำประกันน่ะ สักจุดห้าศูนย์จุดห้าหรือไม่เกินหนึ่งได้ไหม จากว่าปัจจุบันรับอยู่ที่ไหน สามสามกว่าไหมครับอ่าสามจุดหก อ่าสามจุดหกใช่ไหมครับถ้าลดได้สักหนึ่ง หนึ่งศูนย์จุดห้าหรือหนึ่ง คนค้ำจะไม่หนักหนาเพราะฉะนั้นกลุ่มเราก็ลงที่ ศูนย์จุดห้า ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ปัจจุบันมัน สามบาทกว่า สามบาทหกห้าจะไม่ต่อปีมันเยอะนะครับ อันนี้ก็ ข้อนี้ผมว่าสำคัญนะพวกเราก็คิดดู
สำหรับกรณี ผู้ขอคำกู้ครับ ในเมื่อ ผอผู้อำนวยการไม่อยู่รักษาการ แทนผู้อำนวยการ จะได้หรือไม่ครับ
ว่าผอไม่อยู่แล้วรักษาการแทนแต่ต้องมีหนังสือที่เป็นคำสั่งแต่งตั้งปัจจุบัน
ครับ
ค่ะใช้ได้ใช้ได้ค่ะ
งั้น
สินเชื่อนะครับ อ่านะครับ กรณีผู้ค้ำประกันต้องรับผิดชอบแทนผู้กู้นะครับ ในกรณีผู้กู้ขอลาออกเนี่ยนะครับอ่านะครับ ควรทำอย่างไรนะครับ ไม่ให้ผู้ค้ำรับผิดชอบนะครับ จะมีอยู่ว่าก็คือหนึ่งนะครับ ตรวจสอบหนี้สินกับทางสหกรณ์นะครับ หากมีหนี้สินนะครับ ขอให้ผู้กู้นะครับชำระให้ครบนะครับ ตามที่ได้กู้ไปนะครับ ส่วนข้อสองนะครับ หากสมาชิก ต้องการกู้ เกินวงเงินตามเกณฑ์ที่สหกรณ์กำหนดนะครับ หากมีความจำเป็นต่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ก็คือสามารถทำบันทึกนะครับ เพื่อให้ทางสหกรณ์พิจารณานะครับ และก็บรรเทาความเดือดร้อนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องมีหลักฐานใบรับรองแพทย์นะครับ หรือว่า ภาพประกอบครับผมสำหรับกลุ่มที่สองนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ
ค่ะ รวมถึงว่าให้ระบุชัดเจนนิดนึงค่ะว่าขั้นตอนนี้ไปถึงขั้นตอนนี้มีช่วงระยะเวลากี่วันพออ่าจะได้เหมือนติดตามถูกว่าอ๋อถ้าส่งไปประมาณห้าวันแล้วถึงตรงนี้แล้วอีกห้าวันต่อมาเราต้องโทรไปตามกับตรงนี้นะอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็คือกู้เข้าไปผ่านผ่านช่องไลน์หรือแอปสหกรณ์หรือว่าสามารถเช็คข้อมูลต่างๆได้ทางทางช่องทางสื่อสารที่ที่ทางสหกรณ์เปิดไว้ค่ะแล้วก็อยากให้สหกรณ์ส่งรายละเอียดเรียกเก็บเงินของสมาชิกผ่านระบบสถาสารบัญของกรมค่ะเพื่อป้องกันการเรียกเก็บล่าช้าค่ะ เรื่องเอกสารหายก็คืออย่างบางที่พวกเราตรวจสอบกันก่อนไปอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเราเช็คไปแล้วว่ามีครบแต่พอไปถึงสหกรณ์ก็คือไม่ครบ อยากให้ทางสหกรณ์เหมือนแบบเข้ารับปุ๊บตรวจรีบตรวจเลยอย่างเงี้ยค่ะว่าพอไม่ครบปุ๊บสามารถโทรกลับมาเลยได้ไหมว่า ไม่ทันไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่เอ๊ะทำไมเรื่องของเราไปนานแล้วทำไมไม่มาโทรกลับไปอ๋อเอกสารไม่ครบแล้วก็วางของเราไว้ตรงข้างๆโต๊ะ แล้วค่อยดำเนินการเลยค่ะก็คืออยากให้อยากให้โทรแจ้งเลยหรืออย่างเช่นทำเป็นไทม์ไลน์ในในหน้าเว็บหรือว่าทางทาง กลุ่มไลน์ได้ไหมคะว่าวันนี้รับเอกสารของท่านไหนเข้าไปบ้างสถานะสถานะอยู่ในขั้นตอนไหนหรือรับเอกสารแล้ว เอกสารไม่ครบอย่างเงี้ยค่ะถ้าผู้ ผู้สมาชิกทั้งหลายเนี่ยก็จะได้ติดต่อเข้าไปว่าอ๋อเอกสารของเราไม่ครบมีปัญหานะอย่างเงี้ยค่ะจะได้ทราบกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
คือทำเว็บเว็บใหม่อ่ะคือหน้าตาแต่ว่าสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะส่งมาแล้วเดี๋ยวในกันยาจะดูว่า รูปแบบที่เขาส่งมาแล้วมันตรงกับความต้องการของเราไหมก็จะมี รูปแบบต่างๆมันจะเรื่องของเอกสารที่จะโหลดที่มันทันสมัยที่มันถูกต้องเนี่ยค่ะแล้วก็ก็เรียนให้ท่านผู้แทนรับทราบแล้วก็แจ้งสมาชิกด้วยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตเสริมท่านประธานนิดนึงเนาะสิ่งที่ท่านประธานพูดมาก็ก็โอเคนะคณะกรรมการเงินกู้เนี่ยต้องมาพิจารณาว่าเราจะหาเอกสารหรือว่าหลักฐานอะไรที่ว่าเขาอยู่ต่างประเทศ แต่มันก็มีอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวนี้ไอทีเรามันมันลึกล้ำมาก เพราะฉะนั้นวิธีการคือเราส่งไฟล์ไปให้เขาก็ได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะเราส่งแบบฟอร์มอ่ะไปให้เขา เพราะยังไงฝ่ายจัดการอ่ะเขาต้องทำตามระเบียบ เพราะเรามีผู้ตรวจสอบกิจการ เรามีผู้ตรวจสอบบัญชี ถ้าหากว่าเอกสารหรือหลักฐานไม่ครบเนี่ยทางสหกรณ์ก็โดน อาจจะถูกฟ้องด้วยซ้ำว่าคุณทำไม่ทำตามระเบียบ ปล่อยเงินกู้ออกไป แต่พี่แนะนำเลยนะคะว่าเดี๋ยวนี้ไฟล์เราดาวน์โหลด แล้วสามีอยู่ต่างประเทศเดี๋ยวนี้เขาเล่นไลน์กันทุกวัน คุณก็ส่งไลน์ไปสิ ไฟล์ถูกไหมคะ ทางนู้นก็ไปดาวน์โหลด ดาวน์โหลดเสร็จก็เซ็น เซ็นเสร็จปุ๊บส่งกลับมา ส่งกลับมาก่อนเพื่อประกอบหลักฐานการกู้ เพราะเรามีเวลาอยู่ตั้งหลายวัน ถูกไหม คือส่งมาทางไลน์ก่อนเพื่อเอามาประกอบให้ทางสหกรณ์ทำเอกสารลงระบบเพื่อที่จะให้ให้เงินกู้ของคุณน่ะมาสามารถเข้าระบบในสมาชิกในในกลุ่มของเอ่อในคณะกรรมการเงินกู้ได้ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ส่งเอกสารตัวจริงตามมา เพื่อที่จะให้มันถูกต้องตามระเบียบ แล้วเราก็ไม่โดนกลุ่มเอ่อตรวจสอบผู้ตรวจสอบภายในอ่ะมามาตำหนิว่าเราไม่ทำตามระเบียบ อีกอย่างหนึ่งถ้าพื้นที่สองเขาเข้ามาตรวจสอบเขามีการสุ่ม ถ้าหากเราไม่ทำเขาสามารถที่จะเอาความผิดกับเราได้ เพราะฉะนั้นฝ่ายจัดการเขาทำถูกแล้วค่ะ แต่วิธีการที่เราจะดำเนินการเพื่อให้ได้เอกสารกลับมา พี่ว่าเรามีเยอะแยะ ส่งมาก่อนเลยค่ะทางทางไลน์แล้วทางนี้ก็ปริ้นปริ้นออกมาแนบในขณะเดียวกันเราก็พิจารณาเงินกู้ เราพิจารณาเงินกู้ปุ๊บเราจะบอกโอเค หลักฐานเขาครบถูกต้อง แต่ว่าตัวจริงยังไม่มาเราอนุมัติหลักการก่อนนะ พอเอกสารตัวจริงมาเราค่อยจ่ายเงินก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่คณะอนุกรรมการเงินกู้ปฏิบัติอยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้นะ อนุมัติหลักการก่อนถ้าตัวจริงมาถึงเมื่อไหร่เงินออกทันที พี่ว่ามันเป็นทางออกอีกทางหนึ่งมันไม่ยากถูกไหมครับ
มันมีมี PowerPoint ชุดนี้นะฮะเนี่ยชื่อว่าวิธีบริหารจัดการเงินของสมาชิก อันนี้ของสมาชิกนะคิดก่อนกู้ รู้ก่อนเป็นหนี้นะเป็นแนวคิดเฉยๆว่าถ้าคุณจะออมเงินคุณควรจะทำอย่างไร ถ้าคุณจะเป็นหนี้คุณควรจะศึกษาอะไรบ้าง แล้วพวกเราเอง ส่วนใหญ่จะนำเงิน อนาคตมาใช้ก่อน นะพอเอาเงินเอานำเงินอนาคตมาใช้นี่แหละมันทำให้เราไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเก็บเงินไว้ใช้แต่เราคิดว่าจะเอาเงินอนาคตมาใช้อันนั้นคือเหตุผลที่ผมจะมาพูดสองเรื่องนี้นะครับ การบริหารจัดการเงินออมจะแบ่งเป็นรายได้ ลบเงินออม เท่ากับรายจ่าย นะฮะนั้นรายได้มันมาจากอะไร หนึ่งมาจากเงินเดือน สองมาจากรายได้เสริม นะอย่างที่เราคุยกันเป็นนิดนึงว่าเราน่าจะมีการหารายได้เสริมมีการอบรมเพื่อไปหารายได้อะไรกันว่ากันไปนะนั้นในรายได้จะมีอยู่สองส่วน ออมต้องให้ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วรายจ่าย รายจ่ายก็ จ่ายจำเป็น นะมันสำคัญมากถ้าคุณต้องออมให้ได้นะพยายามออมให้ได้เท่าเงินเดือน สมมติเงินเดือนคุณ สองหมื่น ภายในสองปีหรือปีเนี่ยคุณต้องพยายามให้มันได้ประมาณหก เท่าของเงินเดือน คือประมาณแสนสอง เหตุผลคืออะไร ตอนคุณออกจากงาน คุณยังมีเงินอยู่ หกเดือนที่คุณจะหางานใหม่ได้ งั้นเงินตู้ออมตรงนี้เขาบอกมีความสำคัญนะสำหรับฉุกเฉิน อันหนึ่งผมก็แนะนำ ก็คือสหกรณ์ เขาออมกับสหกรณ์ก็ได้ งั้นออมสหกรณ์จะมีสองส่วน คือหุ้น กับเงินฝาก เห็นไหมหุ้นณปัจจุบันนี้เมื่อปีที่แล้วเราให้ปันผล ห้าจุดสามห้า หาไม่ได้นะ คุณจะไปลงทุนที่ไหน ที่มีความเสี่ยงมีมีความเสี่ยงน้อยกว่าสหกรณ์สหกรณ์ค่อนข้างมั่นคงนะ แล้วก็ถ้าคุณเอาไปฝากสหกรณ์ก็จะได้ตั้งแต่สองบาทจนถึง สามบาท ห้าสิบ อ่านี้ก็จะไปที่สหกรณ์นะอันนี้ผมจะพูดถึงสหกรณ์ เริ่มที่อายุสามสิบคุณออมไปสามสิบปีคุณจะมีเงินอยู่ แปดแสน สองหมื่นแปดพันบาท นะนั่นอันนี้นะคุณใส่ไปใส่ไปอย่างที่ผมว่าเนี่ยพออายุหกสิบปุ๊บคุณมีเงินแค่นี้เลย นะอันนี้คือแนวคิดให้พวกเราคิดว่าโดยเฉพาะข้าราชการเขาฟังอย่างนี้ปุ๊บโอ้เขาต้องเริ่ม เริ่มไปไปไปออมอะไรพวกนี้ไว้เพื่ออนาคตของเขา นะครับในเรื่องของเงินออม แต่การบริหารหนี้คิดก่อนกู้ นะคิดก่อนที่จะกู้ รู้ก่อนที่เป็นหนี้ต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะเป็นหนี้ นะครับอันนี้ผมก็ไปรวบรวมมานะเขาเริ่มต้นเลยว่าก่อนจะเริ่มเป็นหนี้คุณต้องรู้จักอะไร หนึ่งรู้จักตัวเองก่อน จำเป็นไหมที่คุณจะสร้างหนี้อย่างเงี้ย รอได้ไหม รู้จักหนี้ดีหรือยัง หนี้แบ่งเป็นสามอัน หนึ่ง หนี้สร้างรายได้ เป็นหนี้แต่มีรายได้ นะสองหนี้พึงระวัง สาม หนี้ไม่สร้างรายได้ด้วยแล้วก็หนี้อันตรายมากอันนี้คือหนี้อันตราย นะฮะแต่พอหนี้พึงระวังนี่ เช่นหนี้ฟุ่มเฟือย มีโทรศัพท์อยู่แล้วก็ใช้ได้ นะ iPhone สิบ ก็จะเอา iPhone สิบห้า คุณก็ต้องไปกู้ใหม่ทั้งๆที่สิบมันก็ใช้ได้นะอันนี้คือยกตัวอย่างนะกู้ผ่อนสิบเดือนกู้ผ่อนขั้นต่ำอะไรเนี่ยมันจะบานปลายหมดนะครับอันนี้ก็ต้องพึงระวัง นะหนี้ที่เกินกำลังนี่หมายถึงอะไรเช่นมีบ้านอยู่แล้ว ก็คาดว่าไปซื้อคอนโดเผื่อมีคนเช่า ก็ไหมขายคนเช่าหรือถ้าไม่มีคนเช่าเราผ่อนไม่ไหวเกินกำลังเรามีรถคันก็จะมีสองคันใช่ไหม มีโทรศัพท์แล้วก็มีอีกอันนี้มันเกินกำลังที่เราจะนั่นมันไม่มีความจำเป็นอันนี้ก็ต้องพึงระวังไว้นะ ผมก็มีแค่นี้ นะ มีใครจะถามอะไรเพิ่มเติมไหม เริ่มต้นชีวิตด้วยการวางแผนจัดการเงินที่ดีนะทั้งการออมทั้งการ บริหารหนี้ เอาเอาพร้อมแล้วเราจะได้กลับกันไม่มีอะไรนะก็ขออนุญาตปิดประชุมแล้วก็ขอบคุณ ผู้แทนทุกท่านที่มาร่วมนี้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ สพแปดกับศูนย์วิจัยและพัฒนาสงขลานะที่เป็นเจ้าของพื้นที่ที่ช่วยดูแลเรื่องอาหารการกินเรื่องกาแฟกาแฟนะแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางกลับ ภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพขออนุญาตปิดประชุมนะครับสวัสดีครับ